ว่ามีอาการปวดเจ็บนะคะ บริเวณไหนที่เป็นเจ็บครรภ์คลอดนะคะ โดยปกติแล้วค่ะ อาการเจ็บครรภ์คลอดจะเจ็บที่ตัวมดลูกเลยค่ะ โดยปกติถ้าหากสมมติว่าคุณแม่การคลำมดลูกต้องบอกก่อนนะคะ การคลำมดลูกที่ชัดเจนที่สุดน่ะ เราจำเป็นจะต้องนอนราบกับพื้นและอยู่ในท่านอนหงายนะคะ เพราะว่าพอถ้าหากเรานอนตะแคงเนี่ยมดลูกเราจะเอียงไปด้านข้างนะคะ เราจะจับสังเกตไม่ได้ และถ้าเรานั่งเนี่ยสิ่งที่เราคลำได้คือผนังหน้าท้องจะไม่ใช่มดลูกโดยตรง เพราะฉะนั้นการที่เราจะคลำมดลูกได้อย่างชัดเจน เราจำเป็นจะต้องนอนหงายในท่านอนราบนะคะ แล้วก็เอามือค่ะ วางไว้ที่ตัวมดลูกเลย ก็คือที่บริเวณประมาณสะดือ เพราะว่ามดลูกเมื่ออายุครรภ์ครบกำหนดเนี่ยจะเหนือสะดืออยู่แล้ว เราวางไว้แบบนี้เลยค่ะ แต่เป็นท่านอนนะ แล้วตำแหน่งที่ปวดก็คือปวดที่มดลูกเลย มันจะบีบ นะคะ บีบแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้บางคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ บีบแบบไหน คือถ้าให้หมอเปรียบเทียบนะ เวลามดลูกมีการแข็งตัวเนี่ย เวลาคุณแม่จับตอนที่ท้องไม่แข็ง เนื้อเราก็จะนิ่มๆ ก็จะจับได้นุ่มๆ แต่เวลาที่มดลูกมีการบีบตัวค่ะ ท้องเรามันจะเหมือนแข็งขึ้นมา เหมือนประหนึ่งว่าเรากำลังสัมผัสกับแตงโมนะคะ คุณแม่ลองสัมผัสง่ายๆ ลองไปจับลูกแตงโมดูก็ได้ค่ะ ผิวของแตงโมที่ตึงๆแข็งๆแบบนั้นล่ะค่ะ คือลักษณะของมดลูกบีบตัวนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่มีอาการแข็งแบบนั้นนะคะ เกิดขึ้น แปลว่ามดลูกของเรากำลังมีการบีบตัวค่อนข้างรุนแรงนะคะ ถ้าในอายุครรภ์ที่ครบกำหนดก็แปลว่ากำลังเข้าสู่ระยะเจ็บครรภ์จริงนั่นแหละ แต่ว่าเราก็ต้องดูที่ความถี่ด้วยนะคะ ว่าถี่แค่ไหน แล้วเจ็บเนี่ย เจ็บแบบเราทนได้หรือทนไม่ได้ โดยมากถ้ายังเจ็บทนได้เนี่ย ก็มักจะเป็นช่วงระยะรอคลอดที่ปากมดลูกอาจจะยังเปิดไม่เต็มที่ แต่ถ้าหากว่าทนไม่ได้ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย โดยมากปากมดลูกจะเริ่มขยายตัวค่อนข้างเยอะแล้ว หรือในบางคนถ้าหากเจ็บจนทนไม่ไหวแล้วปากมดลูกไม่ยอมเปิดเลยเนี่ย ก็แปลว่าปากมดลูกของเรามีการปิดแน่นมาก ซึ่งกรณีเนี้ยก็จะเป็นตัวที่บ่งบอกว่าเราจำเป็นจะต้องได้รับการผ่าตัดคลอดนั่นเองนะคะ ไม่อย่างนั้นก็อาจจะทำให้คุณแม่ทรมานจากอาการเจ็บครรภ์คลอด โดยที่ไม่คลอดอยู่ดีนั่นแหละเนาะปากมดลูกไม่เปิดคือคลอดไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะอาการเจ็บท้องที่จะคลอดก็คือเจ็บที่มดลูกนะคะ ตำแหน่งนี้นั่นเองค่ะ